สวัสดีค่ะ ดาวเดินทางวันที่ 19 กันยายน 2564 นะคะ ก็ประมาณ 2 เดือนก่อน โดยสิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ พาสปอร์ต วีซ่า โควิด test ดาวตรวจแบบ Antigen Rapid Test นะคะ รอผลประมาณ 1 ชั่วโมง ราคา 1,200 บาท ที่โรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิค่ะ Thailand National Certificate of COVID-19 Vaccination เมื่อก่อนนะคะจะได้รับเป็นเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด-19 ของประเทศไทย แต่ในปัจจุบันจะได้เป็นวัคซีนพาสค่ะ Entry Norway เราต้องเข้าเว็บไซต์ก่อน 3 วันเดินทาง เพื่อแจ้งทางประเทศนอร์เวย์ว่าเราจะเดินทางมาถึงวันไหนค่ะ Ticket ค่ะ ดาวเดินทางของ Qatar Airways นะคะ สายการบินกาตาร์เราต้องมาต่อเครื่องที่โดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ ค่ะ พอดาวเข้ามาในสนามบินนะคะ ก็เจอกับคณะกรุ๊ปทัวร์นะคะ ใหญ่เลยคิดว่านะคะ ดาวได้เที่ยวบินที่ QR 837 กรุงเทพโดฮาค่ะ เวลาตี 30 นาทีถึง 6 โมงเช้าค่ะ ที่เคาน์เตอร์ F นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ของกาตาร์ค่ะ ระหว่างรอนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ เวลา 23 นาฬิกานะคะ เคาน์เตอร์ก็เปิดให้เช็คอินกันแล้ว ตอนนี้นะคะก็ผ่านตม.มาแล้วค่ะ กาตาร์ขึ้นเครื่องที่เกต E ค่ะ ระหว่างทางนะคะ ร้านค้าก็ปิดกิจการเยอะมากเลย ค่ะ ตอนนี้ดาวก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ดาวได้ที่นั่งล็อกกลางค่ะ 35D ค่ะ แถวที่ 35D ล็อกกลางนะคะ มี 4 ที่นั่งค่ะ แน่นอนค่ะ นอนยาวเลยค่ะ กรุงเทพโดฮานะคะ ประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ หลังจากขึ้นเครื่องนะคะ ได้เกือบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แอร์ก็จะมาเสิร์ฟอาหารค่ะ เป็นน้ำผลไม้แล้วก็ขนมปังค่ะ แล้วก็ผ่านไปประมาณ 5 ชั่วโมงกว่านะคะ ก็เสิร์ฟอาหารเช้าค่ะ ดาวเลือกข้าวต้มปลานะคะ ไปค่ะ เราไปชมห้องน้ำกันค่ะ ดาวมาถึงโดฮากาตาร์เวลา 6 โมงเช้านะคะ เราเดินทางย้อนเวลากันค่ะ ซึ่งกาตาร์จะช้ากว่าไทย 4 ชั่วโมงค่ะ ดาวได้เที่ยวบินที่ QR 175 โดฮาออสโลนะคะ เวลา 7 โมงเช้า 55 นาทีถึง 13 นาฬิกา 40 นาทีนะคะ ที่เกต E10 ค่ะ ถ้าเราหาไม่เจอสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ดาวมีเวลาในการเดินไปเกตประมาณ 1 ชั่วโมง 55 นาทีค่ะ ถือว่านานเลยทีเดียว ระหว่างทางนะคะ เราจะผ่านแลนด์มาร์คของที่นั่นก็คือพี่หมีเหลืองนั่นเอง ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกสักรูปค่ะ ผมฟูเลยทีเดียวเชียว ระหว่างรอเกตเปิดนะคะ ดาวก็ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันค่ะ ดาวก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ ได้ที่นั่ง 22D ค่ะ ล็อกกลางเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นแบบ 3 ที่นั่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นอนยาวเลย โดฮาออสโลนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมง 31 นาทีค่ะ ย้อนเวลาไป 1 ชั่วโมงค่ะ เพราะนอร์เวย์ช้ากว่ากาตาร์ 1 ชั่วโมงค่ะ ถึงออสโลประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ รอสแตมป์จาก Immigration ค่ะ แล้วก็ไปตรวจโควิด และกักตัวเป็นเวลา 3 วันค่ะ ในการเดินทางของดาวในครั้งนี้ ขอขอบคุณครอบครัว พี่น้องบองปะโอน ที่มอบความรักความเป็นห่วง ผูกข้อไม้ข้อมือให้ดาวนะคะ และที่สำคัญขอขอบคุณพี่สาวพี่เขยน้องสาว ที่มาส่งดาวในครั้งนี้ 24 ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ขอบคุณสวีตี้ทีมที่มาส่งดาวด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆของดาว ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ